ใช้ถุงยางอนามัยอย่างไรให้ปลอดภัยและเพลิดเพลิน <laughs> เขาบอกว่าเดี๋ยวนี้ถุงยางอนามัยเนี่ยมีหลายสีหลากกลิ่นแล้วก็หลากสัมผัส
โลกเรานี่โชคดีมากนะ
ครับ
คือเมื่อมีโรคที่ร้ายๆอันนี้เข้ามาแล้วเนี่ยเรามีวิธีการป้องกันที่มาทันควันหรือมาก่อนด้วยซ้ำไป
อืม
คือบังเอิญไอ้ป้องกันการตั้งครรภ์และมาป้องกันโรคได้ด้วยเนี่ยถือว่าเป็นผลประโยชน์อย่างมหาศาลเลย
ครับ
ทีนี้ถุงยางอนามัยเนี่ยมีหลายสีหลายกลิ่นนี่ก็ทำเพื่อที่จะ ให้เราได้ใช้
ครับ
นะครับให้เราใช้เราอยากจะใช้มากขึ้น
ค่ะ
ถุงยางเนี่ยในสมัยใหม่มันจะเป็น หรือสมัยปัจจุบันนี้ถุงยางจะเป็นยางลาเท็กซ์เป็นยาง
เป็นลาเท็กซ์ครับ
แบบเป็นยาง ทีนี้ เพื่อจะสนับสนุนให้คนใช้มากขึ้นเนี่ยเขาก็จะทำให้บางทีทำให้มันมีกลิ่น
อืม
เพราะยิ่งการมีเพศสัมพันธ์สมัยปัจจุบันเนี่ยมีการพลิกแปลงโดยการเพศสัมพันธ์โดยใช้ปาก นะครับมันก็
นอกเหนือจากมือครับเข้าใจ
นอกจากมือเพราะฉะนั้นมันก็ทำให้ คนคือถ้ามีกลิ่นยางแล้วกลิ่นมันไม่ดีเนี่ยมันไม่ชวนใช้
อืม
เหมือนเราภรรยา ใส่น้ำหอมเราก็รู้สึกว่ามันดีนะใช่ไหมมีกลิ่นนะ
อ่า ปรุงแต่ง
ค่ะ
กลิ่นก็เป็นการปรุงแต่งรสชาติของเพศสัมพันธ์ทีนี้ถุงยางอนามัยเนี่ยของเมืองไทยเราผมเรียนไว้เลยว่า
ครับ
เป็นประเทศเดียวในเอเชียที่มีกฎหมาย ครอบคลุมคุณภาพถุงยางอนามัยเพราะถุงยางอนามัยของประเทศไทยเป็นถุงยางอนามัยที่ดีที่สุดในเอเชีย
โอ้อย่างนั้นเลยนะฮะ
อ๋อ
ครับ
ค่ะ
โอ้นี่ผมไม่ทราบ
ฮะโปรดทราบไปด้วยดีแม้ดีกว่าแม้บางประเทศอย่างเช่นในประเทศญี่ปุ่นจริงๆแล้วมันมีมาตรฐานอยู่2มาตรฐาน
อืม
ค่ะ
มาตรฐานกระทรวงอุตสาหกรรมซึ่งอันนั้นหมายถึงว่าดีก็ได้ไม่ดีก็ได้คือใครอยากซื้อของดีหน่อยก็จะเห็นมีเครื่องหมายมาตรฐานอุตสาหกรรมอยู่
สมอ
อันนี้ก็ผ่านเหมือนกันนะครับ
อ๋อ ค่ะ
อืม
ขณะเดียวกันก็ต้องมีมาตรฐานกระทรวงสาธารณสุขด้วยนะครับ
อ๋อใช่ใช่ใช่มีอย.
จะเห็นว่า ไม่ทราบมีไหม
ด้วยนะ
มีทั้งอย.ด้วยและมีบางอันจะมีมาตรฐานอุตสาหกรรมไว้ด้วย
มีสมอด้วย ครับครับ
นะครับทีนี้ใช้ทุกครั้งถือว่าเป็นการใช้ที่ปลอดภัย
ครับ
นะครับวิธีใช้ก็คือถุงยางอนามัยก็คือใช้ครอบอวัยวะเพศ
ถูกต้องในขณะที่
ในขณะที่มีเพศ ในขณะที่กำลังจะมีเพศสัมพันธ์
และตอนนั้นคือจะต้องครอบในขณะที่มีอาการตื่นตัวหรืออ่อนตัวนี่สำคัญบางคนไม่ทราบ
ส่วน ถ้าอ่อนตัวจะใส่ลำบาก เขามักจะเน้นคือไม่ใช่ว่าคิดว่าคืนนี้จะไปเที่ยวนะ
อ๋อ ใส่เต็มไว้เลย
ตอนสัก 2 ทุ่มจะใส่เตรียมมาตั้งแต่ตอนนี้เนี่ยมันไม่ได้
ไม่ work
ส่วนใหญ่จะไม่ได้
<laughs> ไม่ work
นะครับมันก็ต้องเก็บไว้แล้วก็อยู่ในกระเป๋าติดตัวไว้เลยนะ
อ่า ครับครับฉีกมาแล้วนะ
ทีนี้วิธีการฉีกซองเนี่ยเราไม่ฉีกตรงกลาง
เพราะอะไรครับ
เพราะว่าซองส่วนใหญ่จะเป็นซองอลูมิเนียมทุกวันนี้จะไม่ใช่ซองพลาสติกแล้ว
อ่า
อืม
เพราะซองพลาสติกนี่มันเสื่อมง่าย มันเสื่อมได้ในแถวๆนี้ถ้ามีก๊าซโอโซนแล้วมันจะซึมเข้าไปทำลายได้
อ๋อ อ๋อ
เราก็จะฉีกด้านข้างเพราะไอ้
แล้วอลูมิเนียมนี่มันคมถูกไหมฮะ
อลูมิเนียมจะไม่บาด ใช่ไหม
อ๋อจะไม่บาด
จะไม่บาดนะฉีกเสร็จแล้วก็
อ๋อแต่ต้องฉีกข้างๆ
ครับฉีกเสร็จแล้วก็ดึงออกมาอันนี้ผมยกตัวอย่างว่าฉีกแล้วดึงออกมาได้
นะ ซึ่งดึงออกมาแล้ว เข้าใจละ ดึงโอเคครับ
ครับ แล้วก็ดูว่ามันบิดไปทางไหน นะครับ
โอ้นี่สำคัญนะฮะ
ใช่สิเพราะว่าอันนี้จะเห็นว่ามันบิดทางนี้เราจะลูดลงทางนี้
อ่า
แต่ถ้ามันลูดลงทางนี้มันลูดไม่ลง เพราะ
อ๋อเพราะมันโค้ง
ใช่
อ๋อ
เข้า
เพราะว่ามันเป็นม้วนไง
เข้าใจแล้วมันต้องออก
มันม้วนเพราะมันจะต้อง ใส่ ในทิศทางที่จะคลี่ได้
อืม
โอ้โหอย่างนี้ถ้าเกิดเราแกะใช้ในช่วงที่แสงสว่างไม่พออย่างนี้ทำไงครับเราต้องฟีลต้องใช้ความรู้สึกเอาเลย
อย่า ครับ ต้องมีความรู้สึกว่ามัน
อืม
อ๋อ
กลิ้งทางไหนได้บ้างถ้ามันลูดมานิดนึงก็ได้นะครับมีความรู้สึกมันลูดลงได้แล้วก็จากนั้นก็เริ่มสวมแล้วก็
กันถูกด้านละ
เหตุผลอันนี้ด้วยไหมคะอาจารย์ที่ทำให้เราต้องสอนเด็กวัยรุ่นก่อนเขาไปใช้จริงเพราะดูแล้วอย่างนี้ถ้าครั้งแรกนี่
แน่นอน มันมีด้าน
ฟังดูอย่างที่อาจารย์ว่า
ด้านถูกด้านผิดถ้าด้านผิดนี่โอ้โหรูดทั้งคืนก็ไม่ลง
เกิดครั้งแรกแบบ
ผมคิดว่าอย่างนี้ฮะจริงๆแล้วลองคุยกับพรรคพวกดูแล้วเนี่ยนะหรือคนใช้เนี่ยเรื่องอย่างนี้ไม่ต้องสอน
จะ ค่ะ โอ้
มันเป็นตรงไปตรงมาถ้าบอกว่าเป็นถุงยางอนามัยมันก็คือทำให้มันเป็นถุง ใช่ไหมมันต้องคลี่ออกมาทีนี้ถ้าทางที่คลี่ไม่ได้ก็เรา
ก็ต้องกลับ
ก็ต้องกลับอีกด้านหนึ่งอา
ก็ต้องกลับตรงไปตรงมา ฮะ
direction how to use
ใช่แล้วก็จากนั้นก็ทานโทษฮะนี่ก็คือสวมลงไปอย่างนี้
ทำไมคุณหมอต้องบีบไว้ตลอดเวลาผมไม่เข้าใจ
บีบปลายก็คือว่าส่วนปลายนั้นจะมีกระเปาะ
ครับ
นะครับถ้าเราบีบกับเราไม่บีบไว้เนี่ยไอ้ส่วนกระเปาะมันก็จะมัน คือมันจะไม่มีกระเปาะเอาไว้
อ๋อต้องให้มีกระป๋อง
ต้องอยากให้มีกระเปาะไว้
แล้วกระป๋องนั้นมีอากาศเข้าไปได้ไหมครับ
ความจริงอาจจะมีอากาศได้นิดหน่อยก็ได้นะแต่ถ้าเราบีบไว้คือไม่มีอากาศเพราะมีอากาศแล้วมันอาจจะทำให้แตกได้
โอ
อ้
อันนี้สำคัญเวลาจะใส่ต้องบีบ
ืม
เราจะบีบปลายไว้แล้วก็จากนั้นก็คลี่ออกมานะฮะ
โอเคบีบเสร็จ
คลี่ตรงไปตรงมาเลย คลี่ตรงไปตรงมาแล้วก็คลี่มาจนสุดนะ
ครับ
อืม
นี่ก็แปลว่าเรียบร้อยแล้วครับ ใช้งานได้อันนี้แปลว่า ยังไงมีเชื้อโรคที่ไหนก็ตามไอ้กล้วยนี้ก็ไม่มีทางได้รับเชื้อจากนั้นเนี่ยเวลาใช้เสร็จแล้วเนี่ย ถอดวิธีถอด
อ
ก็สวน
ยังไง
า
ทางกันแต่ว่า ต้องขอกระดาษสักชิ้นหนึ่งนะครับ
ได้ครับ
เวลาถอดส่วนใหญ่เขาแนะนำสองแบบ แบบหนึ่งก็คือจับม้วนไว้แล้วก็ลูดเลย ลูดลงมาได้ วิธีสองก็คือจับขอบนี่นะฮะโดย มันมีขอบยางอยู่
ครับ
จับขอบแล้วดึงมาเฉยๆดึงมาถึงตอนนั้นคือเมื่อกล้วยพอเสร็จภารกิจและกล้วยนี้จะเล็กลง
อ๋อ จะเล็กลงถูกต้อง
มันก็จะดึงออกมาได้ง่ายๆนะครับแล้วก็โยนทิ้งแต่ถังขยะได้เลย
ครับ
นะครับ
ถามอาจารย์นิดนะฮะเขาบอกว่าเมื่อเสร็จกิจเนี่ยควรจะรีบถอดเพราะว่าถ้าปล่อยให้มันอ่อนหรือเล็กลงเนี่ยมันอาจจะทำให้น้ำอสุจิเนี่ย เล็ดรอดเข้าไปคือในกรณีที่ไม่อยากจะให้ตั้งครรภ์เนี่ยมันจะไม่ปลอดภัยอันนี้จริงไหมครับ
มันมีส่วนฮะมันมีส่วน
อ๋อมีส่วนเหมือนกัน
ก็คือว่าถึงว่าไงบอกว่าถ้าใช้ถุงยางเนี่ยนอนกับคนภายนอกความสุขมันจะน้อยกว่านอนกับภรรยาเพราะนอนภรรยาไม่ต้องใช้ถุง
อืม
มันก็ดีทุกอย่างทำให้คนนี่ไม่อยากจะไปเที่ยวข้างนอกได้
อืม
นะครับเพราะว่าถ้านอนกับภรรยานี่เราถึงเวลาเรานึกจะถอดเมื่อไหร่ก็ถอดได้
เออ จริง
นะครับ
อืม
จริง
แต่ถ้าอันนี้ต้องรีบเพราะไม่งั้นแล้วมันจะตกค้างอยู่แล้วก็มันก็ล้นทะลักออกมา
ครับครับ
อืม
นะครับทำให้คือหมายความว่ามีโอกาสที่ เชื้อจากข้างในของผู้ชายเนี่ยมันจะทะลักเข้ามาสู่ผู้หญิง
ครับ
Ba-ba-da-ba-ba-ba. Ba-ba. Ba-ba-da-ba-ba.